สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำฉากหินเทียมด้วยโฟมแล้วก็เศษผ้ากันนะครับ ไปดูกันเลยว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาร่างแบบกันก่อนนะครับ ว่าเราต้องการหินลักษณะรูปทรงแบบไหนนะครับ ให้เพื่อนๆลองร่างแบบกันได้เลยนะครับ พอเราร่างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการตัดได้เลยนะครับ แล้วก็ตัดตามทรงหินที่เราได้วาดเอาไว้นะครับ ว่า แบบไหนทรงไหนเราก็ตัดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโฟมที่เราตัดออกมานะครับ เราก็ มาลองวางดูนะครับ ว่าเราจะเอาลักษณะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ ตัดแล้วก็ตกแต่งมันได้เลยนะครับ ทำให้เป็นเหลี่ยมเป็นโค้งเป็นมนยังไงก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็นทรงหินที่เราต้องการนะครับ พอเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงไหนที่เราอยากจะให้มันมีความสูงขึ้นมาจากปกติ แล้วก็เอาเศษโฟมที่เราตัดหรือว่าเราเหลือนะครับ ก็มาเสียบเพิ่มนะครับ ให้มัน ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ หรือว่าทำให้คล้ายกับหินมากขึ้นนะครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ลุยกันเลย หลังจากที่เราตกแต่งโฟมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำโฟมอันเนี้ยมาแปะกับแผ่นโฟมอีกหนึ่งแผ่นนะครับ ที่มีความกว้างเท่ากับตู้ที่เราจะนำไปใส่นะครับ แล้วก็ทำการยึดให้มันติดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของฉากโฟมของเรานะครับ ที่เราจะทำมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็นำลวดนะครับ มาติดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวหินกับตัวฉากของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำฉากเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการมาตัดผ้านะครับ หรือว่าถ้าใครมีเศษผ้าที่มีขนาดความกว้างเท่ากับตัวฉากของเราอยู่แล้วนะครับ เราก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ จะเป็นผ้าแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆนะครับของเรา แล้วก็ ทำการตัดแล้วก็มาคลุมให้มันทั่วตัวฉากแผ่นโฟมของเรานะครับ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการนำหมุดนะครับ มาเสียบลงไปนะครับ ให้ผ้ากับตัวโฟมเนี่ยติดกันนะครับ ส่วนด้านบนเราก็จะพรมน้ำนะครับ ให้ตัวผ้าเนี่ยมันเปียก แนบกับตัวชิ้นงานนะครับ เพื่อที่เราจะได้เสียบหมุดลงไปง่ายๆนะครับ ว่าตรงไหนมันโค้งมันเว้าแล้วก็เสียบตามไปเลยครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าเราโอเคไหม ถ้าโอเคเราก็เริ่มทำการผสมปูนกันได้เลยครับ ปูนที่เราผสมนะครับ เราก็จะผสมให้มีความเหลวหน่อยนะครับ ผมว่ามันง่ายดีนะครับ ตอนแรกเพื่อที่ว่าเราจะทาให้มันทั่วชิ้นงานนะครับ ให้มันกระจายไปให้ทั่ว เหลวๆมันดูง่ายกว่า เราก็เลยใช้แบบนี้ครับ ก็ทาทาทาลงไปนะครับ ให้มันทั่วทั้งชิ้นงานของเรานะครับ พอหลังจากทาเสร็จเราก็ต้องปล่อยพักไว้ให้มันแห้งนะครับ อันนี้ครับก็เป็นหน้าตาของมันนะครับ หลังจากที่มันแห้งแล้วนะครับ มันก็ยังดูไม่ค่อยแข็งแรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็จะทำการพรมน้ำแล้วก็ผสมปูนทาไปอีกรอบนึงนะครับ ตามจริงเราจะทากันหลายรอบเลยครับ ทาแล้วก็ปล่อยให้แห้ง ทาแล้วก็ปล่อยให้แห้งจนมันมีความแข็งแรงหรือว่า ลักษณะความหนาหรืออะไรต่างๆตามที่เราต้องการนะครับ เราก็จะทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการทาปูนครั้งสุดท้ายของเรานะครับ ส่วนที่เป็นร่องหินถ้าปูนมันเข้าไปแล้วก็ทำการเขี่ยมันออกได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ แล้วก็ทำการเขี่ยออกต่อไป แล้วก็มาโรยผงปูนนะครับ ไอ้โรยผงปูนอันนี้เราจะทำให้ ตัวชิ้นงานของเรามีความแข็งมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีความแบบว่าเป็นขรุขระเหมือนหินมากยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตดูว่าพอเราโรยผงปูนลงไปเนี่ย มันจะดูดความชื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเอาแปรงมาจิ้มจิ้มปัดปัดได้เลยนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับ เราจะทำให้เป็น texture คล้ายๆหินนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ขูดขีดให้มันเป็นร่องเป็นรอยหินอันนี้ ตามจินตนาการหรือตามใจเพื่อนๆได้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ หลังจากที่เราทำหินเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราก็จะนำผงสีมาโรยนะครับ ให้มันทั่วชิ้นงานของเรานะครับ หรือว่าจะเฉพาะบางจุดตรงไหนยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการฉีดน้ำไปนะครับ เพื่อให้สีนั้นมันกระจายตัวนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งเข้มจุดหนึ่งอ่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการนำฟองน้ำเนี่ยมาซับซับซับ พอหลังจากงานเราแห้งแล้วก็นำสีนะครับมาผสมกัน อันนี้จะใช้สีไหนหรือจะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากได้หินลักษณะสีแบบไหนนะครับ ส่วนเราก็จะใช้เป็นสีส้มๆนะครับ ทาไปก่อนในชั้นแรกนะครับ ต่อไปเราก็จะทาเป็นพวกสีดำ ผสมสีขาวให้มันมีความออกกับขาวๆเทาๆนะครับ ก็ทำการปัดๆทาไป พอมันแห้งแล้วก็ทาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ตอนแรกๆมันอาจจะยังดูไม่ค่อยเป็นหินเป็นทรงอะไรเท่าไหร่นะครับ เราก็ค่อยๆทำนะครับ ปัดไปทาไปปล่อยแห้งแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรูปร่างหน้าตาเขาก็ออกมาคล้ายๆกับหินเองครับ ไปกันเลย ถ้าสีตรงไหนมันเข้มเกินไปนะครับ เราก็จะทำการพรมน้ำไปตรงจุดตรงนั้นนะครับ เพื่อให้สีตรงนั้นมันอ่อนลงนะครับ แล้วก็นำฟองน้ำเนี่ยมาซับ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 แปะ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 ไปนะครับ อันนี้เราเจอมาจากใน YouTube เหมือนกันนะ เราก็ลองมาทำตามเขาดูมันก็ออกมาโอเคเลยนะครับ ผมว่ามันทำง่ายมากๆ ตอนที่เราทาสีไปเนี่ยบางทีเราจะไม่เห็นสีที่แบบจริงๆของมันนะครับ เราก็ อาจจะทาไปแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วกลับมาทาใหม่นะครับ ทำซ้ำๆไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ทาเสร็จแล้วก็ปล่อยแห้งแล้วก็มาทำตกแต่งเพิ่มอีกทีหนึ่งได้นะครับ พอหลังจากที่เราได้สีที่เราต้องการแล้วพอมันแห้งเนี่ยเราก็มาทำการปัดสีนะครับ สีขาวสีดำสีส้มสีน้ำตาลแล้วก็ทำการปัดไปได้เลยครับ เพื่อให้หินเราเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉากหินเทียมของเรานะครับ ที่ทำมาจากโฟมแล้วก็เศษผ้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆทำกันได้ไหม ถ้ามีข้อสงสัยหรือ มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย